สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เจน
สวัสดีครับ
เรายังอยู่ที่จังหวัดลพบุรีอยู่นะครับ จะพาคุณผู้ชมมาชมโรงเรือนอีกโรงเรือนหนึ่ง
ครับเป็นโรงเรือนทรงกอไก่นะครับกว้าง8เมตร
นะครับ ครับ
ยาว18เมตรนะครับโรงนี้ ตั้งใจทำปลูก ปลูกมะเขือเทศโซลาริโนครับสายพันธุ์เนเธอร์แลนด์นะครับ
เข้าไปชมข้างในได้ไหมพี่
เดี๋ยวพาชมครับเชิญครับ
ไปชมข้างในกันเลยครับ
เป็นโรงทรงกอไก่ประตู2ชั้นนะครับ ครับเชิญครับประตูชั้น2นะครับประตู2ชั้น เปิดเข้าไปก็ตรงนี้ใช้เป็นห้องเพาะได้ด้วยนะครับ เวลาเรา ปลูกเราจะเพาะกล้าอะไรแล้วก็เอาโต๊ะมาตั้งตรงนี้ครับใช้ตรงนี้
กันแมลง นะครับ
เป็นโต๊ะเพาะได้นะครับ
อันนี้เป็นประตูชั้นที่2นะครับ
ประตูชั้นที่2ครับก็จะเป็นมุ้งเหมือนกันครับ
กระจกจะใสนิดนึงนะครับนี่
โรงเรือนนี้เรียกว่าเนรมิตให้เลยจบทุกอย่างนะครับทั้งระบบน้ำวัสดุปลูกทำแปลงปลูกให้นี้4แปลงนะครับทางเดินปู วัสดุคุมน้ำซึมผ่านนะครับ
พี่เจนทำอันนี้ให้ด้วยเหรอครับ
กว้าง1 เมตรครับเรียงอิฐบล็อกให้ด้วย
อ๋อ
ครับ
รับใส่อิฐรับตั้งอิฐบล็อกด้วย
ก็คือโรงเรือนนี้ลูกค้าสั่งจบทุกอย่างแม้กระทั่งทำราว
ครับ
ผูกเชือกโยงลงมาสำหรับมะเขือเทศ นะครับเชือกโยงเถาผูกให้ด้วยแล้วก็ เดี๋ยวเคลนี้ก็จะปลูกให้ด้วยนะครับเนื่องจากเป็นสาย
ครับ
healthy เขาอยากได้ผักเคลแล้วก็เนรมิตเลยครับสั่งต้นเคลมาด้วย ในระหว่างที่รอมะเขือเทศโซลาริโนโตเนี่ยเราก็จะปลูกสลัดแซมข้างไป นะครับ
เป็นผักหลักและผักรองนะครับ
ครับได้เก็บผักก่อนพอมะเขือเทศโตผักก็หมดพอดีมะเขือเทศก็โตคลุมเลยนะครับวัสดุปลูกเราเตรียมมาให้ด้วยนะครับวัสดุปลูกเตรียมมาด้วย เดี๋ยววันนี้ก็จะวางระบบน้ำนะครับมีตัว
โรงเรือนนี้ใช้เหล็กขนาดไหนครับพี่
เหล็กเสานี้จะเป็น1นิ้วครึ่งครับนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งหนา
เสานิ้วครึ่งนะครับนี่หนาเท่าไหร่ครับ
1.5 นะครับใช้ดอกเจาะ 1.5 ครับ
1.5 นะครับ
ดอกเจาะขนาด8นิ้วครับเจาะลึก50เซนเท footing นะครับมี PVC หุ้มเหมือนกัน
ครับเทตอหม้อเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็มีตัวนี้พี่
อันนี้เรายึดมุ้งด้านล่างนะครับและจะมีต่อลงอีก
ยึดด้านล่าง ครับยึดมุ้ง
ครับจะมีมุ้งต่อลงอีก
อ๋ อ
แล้วก็จะปูพื้นรอบโรงเรือนเหมือนกันไม่เป็นช่องอย่างนั้นนะครับอันนี้ยังไม่จบงาน
ครับ ครับ
ครับผม ปิดทั้งหมดแมลงกันครับกันแมลงได้ครับครับผม
กันแมลงเข้านะครับ
ตรงด้านบนที่ท่านเห็นนั้นจะเป็นใส่มุ้งเห็นไหมครับตรงนั้นจะเป็นมุ้งขนาด20ตาเหมือนกันเป็นช่องระบายอากาศนะครับ สำหรับโรงเรือนมะเขือเทศเราต้องการเย็นครับผม
แล้วก็จะมี สลิงใช่ไหมพี่ ลวด
เป็นลวดเบอร์
เบอร์อะไรครับ
14ครับ
เบอร์14
ลวดขาวเบอร์14แล้วก็จะผูกห้อยเชือกไว้ทั้งแบบโยงต้นมะเขือเทศ
ครับ ปลูกแนวตั้งนะครับ
ครับ vertical cultivation <laughs>
โรงเรือนนี้ขนาดหน้ากว้างเท่าไหร่นะครับพี่
กว้าง 8 เมตรครับยาว 18 เมตรนะครับแต่แปลงปลูกนี่มันก็จะเหลือ
กว้าง 8 ยาว 18
16 เพราะเราเว้นทางเดินหัวท้าย 1 เมตรครับผม
ครับ ส่วนราวข้างนี้เราใส่รอบด้านเลยนะครับด้านหลังก็ใส่
ครับรอบโรงเรือนครับ
เพราะว่าต้องยึดมุ้งด้านล่างนะรอบโรงเรือนไม่ให้แมลงเข้า
ครับครับ หลังเราก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันครับ
ครับ ส่วนอันนี้
มุ้ง 20 ตาครับ
20 นี่คือไม่ร้อน
ครับผมถ่ายเทดีหลังคา
ไม่ร้อน
200 ไมครอนครับ
ครับก็สำหรับปลูกกันในการปลูกผักนะ
ครับผมสปริงล็อกครับ หลังคา 200 ไมครอน
สวยงามครับ
ฟิล์มใสครับเคลียร์ฟิล์ม
ครับ สนใจโรงเรือนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยว จะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ